ก็ขอเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ อนุโมทนากับ ญาติโยมทุกๆคนในทุกๆเรื่องในทุกการกระทำที่เป็น ความดีงาม และก็ ทั้งในเรื่องของการมีจิตศรัทธาประสาทะในทาง ประพฤติปฏิบัติ การปฏิบัติธรรม มันก็จะ บรรลุถึงความสำเร็จ ได้ บุคคลนั้นจะต้องประกอบไปด้วยความภาคเพียรบนวิธีที่ถูกต้อง และก็ต้องมีระดับของการรักษา ภูมิความรู้รักษาความบริสุทธิ์รักษา ความภาคเพียรรักษาฉันทะรักษาความพอใจรักษา การปฏิบัติให้ต่อเนื่อง อันนี้คือต้องรักษา ขยันแล้วก็รักษา เหมือนความที่เรารักษามันอยู่ธรรมะก็จะยังอยู่ กลิ่นอายก็จะยังอยู่นี่คือ การปฏิบัติให้ดีก็อย่าให้หมดกลิ่นอายของการ ปฏิบัติคำว่าปฏิบัติ สิ่งที่จะเห็นชัดอยู่ก็คือ จะเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะตื่นตัว ในการเดี๋ยวจะนึกทำสมาธิเดี๋ยวจะนึกควบคุมจิตเดี๋ยวจะนึกพิจารณาธรรม อันนี้คือด้านหนึ่งของการ สั่งสม ในทางพลังความภาคเพียร ในเรื่องราวของการกระทำซึ่งศีลสติสมาธิปัญญาให้มีมาก อันนี้ก็เป็นการกระทำที่สั่งสม พลังตบะภาวนา ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกุศลธรรม อีกส่วนหนึ่ง ที่ต้องมีการกระทำให้มีขึ้น นั่นคือเรื่องของ กุศลในด้านอื่นๆ ทั้งในด้านของการ เสียสละในด้านการช่วยเหลือเกื้อกูลอนุเคราะห์ ในด้านการประกอบความดีเพื่อ บุคคลเพื่อ หมู่กลุ่มหรือเพื่อสังคม การประกอบความดีทั้งหลายก็เป็นกุศลที่นำพาพลังให้กับชะตา และก็นำพา จิตใจของเรานั้นให้คลายให้ปล่อย ให้สละ นั้นจิตใจที่ให้เนี่ยจะเป็นจิตใจที่คลาย และก็ทำลายความเหนียวแน่นในตน ทันที คนไหนเป็นผู้สละได้สละกำลังกายของตนเพื่อคนอื่นได้สละกำลังทรัพย์ที่ได้มาโดยยากเพื่อคนอื่นได้นั่นนะ นั่นหมายถึงใจนั้น มีการ สร้างภาวะที่ปล่อยความหวงแหน ปล่อยความเห็นแก่ตนนั่นคือการปล่อย การให้จึงนำพาการปล่อยการปล่อยจึงนำพาการคลาย มันได้ความรู้สึกสบายและ ให้ความอิสระ นะสูงขึ้นเมื่อเรายังเหนียวแน่นกับอะไรอยู่ใจเราจะยังไม่เปิดกว้าง ใจที่ไม่เปิดกว้างจะไม่ปลอดโปร่ง ใจที่ไม่ปลอดโปร่ง ใจอย่างนั้นจะเข้าถึงธรรมะได้ยากดังนั้นการ เป็นผู้ให้ ทันทีได้ให้อะไรจิตใจนั้นมันกลายเป็นใจที่คลายปล่อยทันที นี่คือการให้ และการกระทำอะไรที่เป็นความดีงามมันก่อเกิดเป็นมหากุศล เป็นกุศลธรรม จิตที่ถึงพร้อมด้วยกุศล ก็ จะนำมาซึ่ง ชะตาชีวิต ที่มีกุศลนั้นหล่อหลอมห่อหุ้มและนำพาคุ้มครองปกปัก ไม่ใช่ว่าการปฏิบัติมันแค่มีเรื่องการทำเรื่องศีลสมาธิปัญญาอย่างเดียวนะ การสร้างคุณงามความดีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จิตเรากว้าง ทำให้เกิดสัมพันธ์ทางมิตรไมตรีทั้งมนุษย์และสัตว์หรือแม้แต่เทวดาทั้งหลาย จิตที่กว้างย่อมเป็นที่รักกว่าจิตที่คับแคบ คนไหนมีใจเสียสละ ในขณะที่คิดว่าเราทำเพื่อคนอื่น จริงๆแล้วมันทำให้ใจเรากลายเป็นจิตที่ปล่อยวางสะอาดอิ่มแล้วเต็ม ภูมิจิตเลื่อนสูงขึ้นทันทีได้เลยนี่คือเรื่องของการกระทำเพื่อคนอื่นนี่มันก็จะเป็นการทำเพื่อตัวเองทันที และมันก็ทำให้ชะตาของเราได้รับเรื่องของกุศลและก็มีเรื่องของบุญ บุญนำพา บุญมีสิ่งเป็นสิ่งที่สร้างการนำพาได้ นำพาวิถีชีวิตของเรา ผู้ยังวุ่นวายไร้อิสระ ให้มีจุดที่พบอิสระและความปลอดโปร่งในตนได้ หรือบุญนำพาให้ได้พบกัลยาณมิตรอันดี หรือบุญนำพาให้ได้โอกาสอันดีอันนี้ก็มีเรื่องของคำว่าบุญ กุศลธรรม ทำให้ใจสะอาดทำให้ชีวิตมีตบะพลัง บุญกุศล กลิ่นอายของบุญที่ประกอบมาด้วยกับกุศลดีงามทั้งหลาย ก็ช่วยนำพาสิ่งประเสริฐมาสู่ชีวิต กุศลธรรมทำให้แข็งแกร่งบุญกุศล ช่วยส่งเสริม เรื่องราวดีๆเข้ามาให้กับตนเองดังนั้นบุคคล ผู้ฉลาดในชีวิต ก็จะรู้จักคิดสั่งสมบุญตามกาล การเป็นผู้ให้เป็นอะไรที่ต้องตั้งจิตให้ฉลาดตั้งจิตให้สะอาด และตั้งจิตที่จะให้อย่างเดียวให้เป็น เราจะไม่ต้องการอะไรเลยจากการให้ ให้เพื่ออยากให้เท่านั้นให้เพื่อ ได้สละจิตใจที่มันชอบตระหนี่เท่านั้น ให้เพื่อที่จะไล่ไอ้ความเห็นแก่ตัวของตัวเองทิ้งไปให้สำเร็จเท่านั้น การให้อย่างนี้มันทำให้การให้นั้นสะอาด บนการให้ที่สะอาดเนี่ยบุญก็จะให้ ผล ก่อเกิดในใจที่มีความสะอาดได้อย่างลึกซึ้ง การให้ที่ยังไม่สะอาดพอบุญที่เกิดมันไม่ลึกซึ้ง มันไม่ใส มันไม่บริสุทธิ์มาก อาหารมันยังไม่เลิศรส บุญมันยังไม่เลิศรส ดังนั้นการให้อะไรก็ตามที่สะอาดให้คือให้ แล้วทิ้งไปเลย นั้นบางคนให้แล้วยังค้างใจอยู่ไม่หมดยังหวงในสิ่งที่ให้ ยัง จับจองการเป็นผู้ให้ อันนี้ก็จะมีอยู่ให้แล้วลืมไปเลย ให้ไปแล้ว ท่านการทำอย่างนี้คือการให้จริงๆและหมดไปจากใจเหลือแต่ใจ ที่มีกลิ่นอายของการคลายออกอย่างบริสุทธิ์ไม่เหลือเศษไม่เหลือการคั่งค้าง นี่คือการให้ให้เป็นมันทำให้จิตนั้น ได้สลายคลายความยึดติดนี่ถ้าให้เป็น และในมุมเดียวกันการให้เนี่ยนำพาความประเสริฐมาสู่ผู้ให้ และควรตั้งจิตให้สะอาดให้ฉลาดการให้ก็มีพลังสูง ในมุมของผู้รับเป็นเรื่องที่ต้องระวังยิ่งกว่า การเป็นผู้รับเนี่ย ถ้ารับไม่เป็น หรือฐานของผู้รับนั้นยังไม่บริสุทธิ์ดีงามพอ การรับด้วยใจที่ไม่สูงพอจากผู้ให้ที่ใจสูงส่งเนี่ย มันจะกดทับชะตาของผู้รับ ให้ไม่มีวิถีที่ปลอดโปร่งและรุ่งเรืองได้เลยนั้นการเป็นผู้รับเนี่ย ถ้าพลังความบริสุทธิ์นั้นไม่ดีพอ รับสิ่งที่ได้มาด้วยความเหนื่อยยากด้วยเลือดเนื้อ รับสิ่งที่เขาสละด้วยใจอันบริสุทธิ์เนี่ยการแบกรับเข้ามามันเหมือนกับการมากดทับให้จมลง จิตจะเริ่มหยาบกระด้าง และไม่รู้สึกถึงความหยาบกระด้าง พระพุทธเจ้าท่าน จะพยายามสอนสั่งว่าการรับอะไรถ้ารับไม่เป็นคือเป็นหนี้เลย เป็นหนี้หมายถึงว่าไม่มีอะไรเป็นเครื่องตอบแทนแลกเปลี่ยน ถ้าในธรรมวินัยนี้สิ่งที่จะเป็นเครื่อง รองรับการรับ สิ่งต่างๆจากผู้ให้ทั้งหลายหรือจากญาติโยมทั้งหลายนั่นคือศีลและธรรม นักบวชทั้งหลายมีศีล ที่ตนได้ผ่านการประคับประคองหล่อเลี้ยงทรงอยู่เป็นภูมิภาวะ ให้เป็นที่ สะอาดใจสะอาดตากับผู้ให้ แล้วก็มีเรื่องของธรรม มีเรื่องของการประกอบความเพียร เพื่อ มุ่งลดละขัดเกลาให้ตนเองเป็นผู้ประเสริฐดีงามเนี่ยกลิ่นอายเหล่านี้เมื่อมีอยู่จึงเป็นกลิ่นอายที่ สามารถจะรองรับ การให้จากบุคคลทั้งหลาย โดยที่ไม่ต้อง มีผลให้จิตของตนนั้นตกต่ำ แต่ถ้าฐานธรรมะไม่พอการรับอะไรจากใครมีแต่ทำให้ตนนั้น หยาบลง พอจิตหยาบแล้วความคิด ที่ได้ก็จะทำนำมาซึ่งความคิด มักได้ยิ่งขึ้น แต่ต่อมาก็จะ ขาดความรู้สึกเกรงใจ ความรู้สึกเกรงใจจะหายไป ต่อมาความรู้สึกเห็นใจก็จะไม่มี ดังนั้นการที่รับอะไรใครมาง่ายๆหนึ่งทำให้บุคคลนั้นอ่อนแอ เพราะได้มาง่ายเกินไป สอง เมื่อได้มาง่ายระดับการได้มาง่าย และไม่รู้สึกต่อสิ่งที่ได้ก็จะไม่นึกถึง บุคคลผู้ให้ว่าเขาได้มายังไง นั้นจิตใจคนนั้นก็จะหยาบไปอีก พอหยาบแล้วระดับความโลภก็เพิ่ม ระดับ ความเกรงใจก็หายระดับความสงสารก็จะไม่มี ก็จะมีเป็นอันมากที่มี การรับ นี่คือขั้นหนึ่ง พัฒนาจากด้านการรับก็คือการขอ คำว่าขอนี่คือหยาบแล้ว นั้นผู้ที่มีจิตใจละเอียดสะอาด ก็จะต้องเว้นขาดจากการขอ ต้องไม่ขอ ทันทีที่ขอคือการรุกเข้าไป ใน ส่วนตัวในส่วนประโยชน์ของคนอื่นนั่นคือการขอ นั้นในธรรมเนียมวินัยของพระองค์เนี่ย ท่านจะตักเตือนเรื่องการขออย่างมากว่าผู้มีปัญญาย่อมไม่ขอ อย่างเราถ้าจะขออะไร การขอทำให้เรา สูญเสียความแข็งแกร่งในตนเองสูญเสียใจที่นึกสู้ แล้วต่อมาทำให้เราเปราะ การขอมีโทษกว่าการให้ดังนั้นใครเป็นผู้มักให้ย่อมได้ประโยชน์กว่าการเป็นผู้มักขอ การให้ทำให้นิสัยประเสริฐสูงส่งการขอมากๆทำให้ใจเสีย ต่ำลง ต่อมาความเกรงใจเมื่อไม่มีแล้วภาวะของจิตไม่มีทางสูงส่งได้การขอคือการทำลายจิตของตนนั้นเลยนะดังนั้นนักบวชที่มีการขอไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรทั้งสิ้น มันก็จะเป็นการสร้างเวรภัยโดยไม่รู้ตัวการสร้างบาปกรรมโดยไม่รู้ตัวบางครั้ง ต้องไปเบียดเบียนครอบครัวเบียดเบียนทรัพย์สินเบียดเบียนความสุขที่เขาควรมี เบียดเบียนสิ่งที่เขาหวังไว้บางคนก็อาจจะหวังว่าเขาจะสะสม เพื่อสร้างรากฐานอะไรบางทีการขอทำให้เขาต้องสูญเสียโอกาสที่เขาคาดหวังก็มี ดังนั้นการขอเนี่ยเป็นโทษภัยการให้เป็นสิ่งประเสริฐ นั้นเมื่อเราต้องการให้ชีวิตดีเลิศเราก็สร้างสิ่งประเสริฐแล้วก็เว้นโทษภัยให้มากๆนะ อาตมาก็ขออนุโมทนากับจิตอันประเสริฐดีงามของญาติโยมทุกคน เมื่อทำสิ่งประเสริฐใจก็ประเสริฐอยู่เลยอ่อนโยนอยู่เลย แล้วเราจะอ่อนโยนประเสริฐอยู่อย่างนี้ถ้าเรายังไม่ทิ้งความดำริที่จะกระทำและก็รักษา จวบจนวันที่เรา จะจากโลกไปก็ให้ประเสริฐไปตลอดเส้นทางชีวิตก็จะมีความสุขไปตลอดจวบจนวันที่จะสิ้นลมนะอย่าทิ้งการกระทำที่ดีงาม ความดีงามก็จะไม่หมดไปจากใจนะ รับพรเป็นภาษาบาลี